พิธีกรรมฝังหลอกศพคนตายโหงไหม
อุ๊ย
อุ้ยเอาจริงๆเป็นคนศรีสะเกษบางทีบางพิธีกรรมเราไม่รู้จักนะ
ไม่คุ้นเคยใช่ไหมคุณเพราะว่าเขาบอกว่าพิธีกรรมนี้เป็นพิธีกรรมความเชื่อของชาวศรีสะเกษแล้วก็เป็นชาวไทยเชื้อสายเขมร
ผมไม่รู้เลย
อืม
งั้นไปดูพิธีกรรมนี้พร้อมๆกันค่ะ นี่แหละที่บอกอ่ะพิธีกรรมนี้คือพิธีกรรมฝังหลอกศพคนตายโหง
อุ๊ย
อืม
ฟังชื่อขนลุกนะ
เหรอ
ค่ะ
ทางพระใบดีกาสุครีบสุทธิธรรมโมนะคะเจ้าอาวาสวัดตายูที่ตำบลสะเยาอำเภอศรีรัตนะจังหวัดศรีสะเกษท่านเล่าให้ฟังนะบอกว่าพิธีนี้นะมีตั้งแต่สมัยโบราณโบราณแล้วคุณ
อืม
คนโบราณเขาเชื่อว่าคนตายโหงหรือคนที่ตายแบบผิดปกติอะค่ะ
อืม
จะต้องมีการฝังหรือว่าดองศพเอาไว้อย่างน้อย1ปีนะคะถึงจะทำการเผาได้ก็คือไม่สามารถเผาได้เลยแต่ว่าในปัจจุบันก็คือเขาบอกมันก็จะมีกลไกพลิกแพลงพิธีกรรมต่างๆมากขึ้นอย่างเช่นการฝังหลอกเป็นต้น
อา ฝังหลอก
ฝังหลอกก็คืออาจจะไม่ได้ฝังจริงไงคุณเหมือนเป็นการแก้เคล็ดให้กับญาติของคนที่เสียชีวิตหรือว่าล่วงลับไปแล้วอ่ะ
เออ ครับ
คือหลังจากทำพิธีฝังหลอกอะไรต่างๆเสร็จแล้วอะค่ะเขาก็จะนำศพของผู้ตายเนี่ยมาประกอบพิธีเผา
อืม เออ
ตามปกติก็คือไม่ต้องมีการฝังหรือว่าดองเอาไว้เป็นปีแล้ว
อา
อา
ก็คือฝังศพหลอกไปเหมือนทำไปแล้วอะ
ค่ะ
เออ
เออ
แล้วศพจริงๆก็คือไปเผาได้เลยตามความเชื่อพิธีกรรมต่างๆซึ่งเขาบอกว่าพิธีกรรมนี้เป็นความเชื่อของชาวไทยเชื้อสายเขมรแล้วก็เป็นความเชื่อของทางอีสานด้วย
โอ้
ค่ะ
ซึ่งมันก็มีความเชื่อแตกต่างกันแหละในแต่ละภาคอีสานเองก็ไม่ได้เหมือนกันหมดถูกไหมคะ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นพิธีกรรมการแก้เคล็ดตามความเชื่อของชาวบ้านเขาถ้าเกิดว่า
อืม
ทำแล้วสบายอกสบายใจก็สามารถทำได้ไม่ได้เดือดร้อนอะไรใครไม่ได้ผิดอะไรและมันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลที่สืบทอดกันมาด้วยเนาะแล้วถ้าเกิดว่าเราเจอพิธีกรรมอะไรที่มันแปลกๆความเชื่ออะไรที่มันน่าสนใจเดี๋ยวจะมาเล่าสู่คุณผู้ชมให้ดูให้เห็นได้รู้กันเพราะว่าอย่างที่บอกแล้วว่าเมืองไทยมันมีความเชื่อในแต่ละภาคแต่ละจังหวัดที่มันแตกต่างกันไปอีกเยอะมาก
ค่ะ จริง อย่างศรีสะเกษนี่มีชนเผ่า4ชนเผ่านะส่วยลาวเยอเขมรอันนี้เป็น
อืม
ใช่
ความเชื่อของทางเชื้อสายเขมร
เขมร
อืม
ดิฉันออกจะไปทางลาวก็จะมีอีกประเพณีหนึ่ง
เหรอ
ค่ะ
อ๋ออะ
ค่ะก็น่าสนใจเหมือนกันนะคุณผู้ชมนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ได้เห็นได้ดูไปพร้อมๆกันนะคะ
จริง เรื่องนี้เนี่ยเขาบอกว่าทำแล้วเพื่อความสบายใจใช่ไหมเอาไปดูอีก
ค่ะ